เช้าได้โทรมา
โทรนำบอก
อ๋อมันมาขึ้นมาอยู่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว จะจะถิ่มล่ามันได้ <laughs> ขึ้นไปเปลงอยู่เลยฮะ ขึ้นแล้ว วางโนด อึ๊บขนาดกดแอร์ได้ดิ โอ้ยอย่าคนเจ็บบนลูกเด้ไปยัง
ของกิน ฝึกมามาเลยคำมืดไปพี่น้องเอ้ย โอ้ตอนเย็นตกดินเรียบร้อย โอ้เกี่ยวข่าวตอนค่ำมันต้องเมื่อยต้องม่วนดิจะเบรกเลิก คำเห็นหุ่งสิเกี่ยวอยู่นี่ดิ มันบ่เห็นหุ่งเริ่มมัวๆตาเลยขึ้นก้อนบาดเลย <laughs> กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมเด้อ <laughs> มีแต่อยากล่มแท้มาเนี่ยโอ้ย ต่อ อี พี สองเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปิดข่าวปิดน้ำก่อนป่ะเนี่ย ข่าวน้ำกาสิหาบขึ้นเทิงเพิ่งก็ไกลก็รอให้พี่น้องเอ้ย หาบไปอยู่ เธอหนึ่งเนาะ สี่รอบสี่รอบสี่รอบอย่างเบิด เจ็บบ้าเป็นยังหอยพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็เลยกองมานี่ก่อน ทางพอน้องเปียวมาให้เราเอารถไถเรามาแก่เอาหอยพี่น้องเอ้ย มันใกล้เลยไหวเนาะเฮ้ย ปิดก่อน มันตกแล้วผดเด้อ เก็บน้ำแล้วก่อน ทางป่ากันทางป่ากองหนึ่งทางป่ากันเลย อยู่เทิงพุ่นก็มีกองหนึ่ง <laughs> ยายไปเขาเฮา ปิดเขาก่อนเด้อให้พี่น้อง ป่าให้พี่น้องเลย ขึ้นบ้านก่อนบ้านเลย ทางป่าก็จะเฮ็ดอย่างนี้เนาะทางป่าก็ได้ มาได้ไปเฮ้ย ไป ตะเวนตกดินแล้วทำมืดตื่นตาอะไรบัดนี้ โอ้ ท้องฟ้ากระลานไอ้ไล่ท้อง ยังก็คนห้องนะ ไล่ถ้วยอยู่ จะได้เห็นอย่างนางกระมกอยู่ เห็นยังล่ะ เห็นยัง <laughs> ทางป่าเขาก็สายตาสั่นเลยพี่น้องไอ้ทางป่ามน ไม่ได้เห็นน้องแม่น้องเฟลเลย <laughs> พอได้แต่ยินเสียงกัน อ๋อกระเป๋าใครกันอยู่หันบ่ ข่อยลืม เพราะว่าข่อยเอาเมื่อได้นะหันล่ะ เออเนาะ ได้แม่พี่น้องเลย วันนี้เอื้อยข่อยล่ะ อ่ะเมื่อแท้ หมูมาถ่าเพิ่นเนาะ เพิ่นเอาไปป้าหมูแรงแรงมาเลย อุ้ย ไปแล้วเลย ที่มาถ่าหรอกเนาะ <laughs> อ่า เมื่อได้เรื่องพี่น้องไงเลย มาอยู่ย่างจิเป็นรูปเป็นช่องไหนมาอยู่ <laughs> เมื่อน่ะชีวิตอยู่ป่าผือข่อย
มาซอยเราเด้อ
ฮะ
มาซอยไปเด้อ
โอ้ จะเบิ่งแน่น่ะนอนราดเดียว <laughs>
มาเด้อ
มัดเลยแล้วเนาะ เกี่ยวแล้วก็มัดเลยแล้วบาดนี่
เอาสองแหลกก่อน
บ่ <laughs> ขยันเพื่อช้อนสองแหลดมันยันมาเป็นเม็ดก่อนละ
เพื่อได้ปั่นละ
ยาแล้ว
จะได้ปั่นก่อนนั่นนี่เนาะ
โอ้ย ใช้สิได้ปั่นก่อนสิเอารถใช้มาหน่ะเพิ่นยังกองดูเด้อยู่
ไป
มันมีรถมาได้เห็นบ่ในลานเพิ่น <laughs> เออ รถปั่นเขาไม่ได้อยู่แถวนี้ไหน
ไปบ่ได้
อ่ะมาปิดตัวนี้ต่อบัดนี้ ปิดแต่ข่อยน้ำเด้อ ข่อยเลี้ยงโคมให้อยู่ได้
บ่แน่เด้
ปวดอยู่ว่าเจ้าก็ได้
ปวดได้เนาะ
<laughs> เกี่ยวปวดได้ข่อยเลย
แข็งนะจ้า เนี่ยมาอ่อนนะ
เข่าสองให้ว่าเลย ให้หนึ่ง
ให้ให้กูกลัว
ให้กว่า ของข่อยวิ่งหนึ่งเลยนี่ <laughs> วิ่งหนึ่ง <laughs> ของนี่วิ่งหนึ่งเลยพี่เราเลย มีอยู่ มีอยู่สามสิบปลายพร อันตัวเกี้ยวก้อนนะยันได้ยันได้จะเอาไปซีก็ได้ตัวนะ
จะมีข่าวดีได้หรอ
มดเข่าเลยเด้ <laughs> จะได้เอาเหยียบเอาแล้วไปสีเข่าไป
มันหลังจากจะ ไม่ได้เทื่อเดียว
หืม คือกันแล้ว
จะเป็นไรวะ
เป็นจังได
ข่าวให้ก็
โอ้ยเนาะ เพราะว่ายังคำว่าห้าไว้เนี่ยก็สิได้ปั้นไว้ดอก มันมันยังเกี่ยวมาแล้ว และ ขึ้นไปในก็ใส่แล้วข่อย
นอนพัก
<laughs>
นอนพักได้บ่
บอ ห่วงท้องดีกว่านี่เลย <laughs> ห่วงท้องอันนอนพักไว้น้ำหลัง แฟนได้ลูกเต้าเลย <laughs> เวลาแม่จะกินข้าวอุกใจก็อย่างเลยคำนี่นะ จักสิหายังให้กินเด้ <laughs> มันจะเข่าแล้วมันนั่นนะ
ว่าอันนี้ดี
เอาเพื่อนคำผลไม่ดีสิอยู่อยู่บ่ดกหลอก แม่ตังหลอกอะไรเนี่ยนะ มันหลอกอะไร เห็นไหวเพราะว่าเพิ่นปิดสิหรอกเพราะเพิ่นนอนรับบางชั้น
ตัวสิได้
เข้ามาผลมากก็เออเข่ากันปิดอยู่เออใครเนี่ย <laughs> นอนรับแล้ววะเลย <laughs> ถ้าว่าข่าวยังมาปิดนอนมารับได้
ยายามันบ่
เออ
น่าจะยามัน
เอาเนาะมาเปิดบางตอนเช้าเปียกอย่ามันนอนรับไปได้คืนอ่ะ
แค่ต่างแค่นี้บ่
เท่านี้แล้ว
เรือแผ่นน้อยแผ่นนี่จะเนาะ
แผ่นสั่ง อืม
แผ่นนี้เหรอ
ไหน เออ นอนนับอยู่เราข่อยก็ได้
ทางทำ จ้ะ อ่าเด็กยังนำมากินอยู่เว้ย
อ่า อู้ นอนนับอยู่ข่อยก็ได้อืม ข่อยเลยข่อยมาข่อยสิสนิทอยู่เลยป่ะ
ฮะ
<laughs> เพราะว่าเข่าข่อยสิสนิทอยู่เลย
คือ
เจ้ายังบ่สนิท
แบบไหน
<laughs> อ้าคำผลว่าอะไร
อ๋ออันนี้บ่ คือว่า
<laughs> โอ้ย เออ
อ่ะ
น่าจะแล้ว แต่ของการกาตัวรุ่มผู้นั้นสิบ่ค่อยสนิทเพราะว่าบ่มีน้าเต็ง ก้อนหินเนี่ย
นี่เด้
เออ ของการอาม่าได้น่ะที่นี่ได้จังไดอีก <laughs> เนาะหมูหิวมากสองอันนักมานักชวนนี่เด้ <laughs> สิมาตู่ของหมูนะจุ๊บนะ ยังหาแล้ว มีเวลาตัดเพิ่นตัดอ่ะบ่ อ๋อคือดึงฮัก คือบ่ตัดไปเลย โอ้ มื่อเอิญพระเจ้าจ้ะ โอ้กล้วยกล้วยสุก อ้าบีตึกคักแท้นี่ เฮ็ดจังไรล่ะบัด ผ้าก็บ่ได้มามีดอามาบ่จะปะ เอิญพอละ เอิญก่อนเชียว ว้ากินกินแบบ สุกคาต้นแล้วนี่ แซ่บเลยเนาะ อืม ไม่ได้มืดอะหัวไว้ไหมพี่น้อง อืม มือก็จะเอา เอาได้หรือบ่ อืม อร่อย แซ่บ ใช่ไหม <laughs> ยังห่วงอยู่
เดี๋ยวว่ามากินเนี่ยเนาะ
ไปจะไปเอาผ้าไปเถอะไป เมฆอะไร
เพื่อหาผ้านะ
ไปจะไปปิดกิน <laughs> อ่ะ ที่ไหน <laughs> ที่ไหนเกี่ยวมากมันจะเกี่ยวนะ
มาแต่บ้านลาบมันดอกมันบ่ได้
ตัดเอาไล่เยอะก็เอาใช่นะมามาเอาเกี่ยวก็ได้มา โอ้ยจับไปเลย โอ้ยเนาะ จนดื่มเบิ่งว่าดื่มเบิ่งว่ากล้วยสุก ดุงกับจะดุงกับจะเมื่อตอนไหนดุงกะ ไม่ใช่แล้วเอากล้วยตอนนั้นมากินนะ
เช้าได้โทรมา
โทรนำบอก
อ่านั่นมาขึ้นมาอยู่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว จะจะถิ่มล่ามันได้ <laughs> ขึ้นไปเปลงอยู่ได้ฮะ ขึ้นแล้ว วางโนด อึ๊บขนาดกดแอร์ได้ดิ โอ้ยอย่าคนเจ็บบนลูกเด้ไปยัง
ของกิน กดกดเอา
อืมเก่งแท้ว่ะ อืม
เรื่องแบบช่วยไปกัน
เฮ้ยปิดได้จ้ะ ปิดบ่ได้มือบ่ว่าง
เนาะจักสังพนุงพนัง
เมื่อยเลย จะเป็นทางที่หิวร่องเตะเทือ มาขึ้นมาดอนมาบาดเดียว เออ
เห็นยาก เห็นยากเห็นแท้ โอ้ยแม่ไม่สบายไม่เอา
เนาะ
แค่ก็แบบช่วยไป
เช้าก็หอบลูกแน่หอบติ๊บเข่าแน่ ลุงตุ้งนั่งลงไปอีก
ตอนขึ้นว่าตอนเที่ยงกันนะตายทั่วที่เขา
<laughs> ขึ้นมาอีกเลย มาลงไปหอดแล้ว ว้ายมีการห้ากันอีกอันนี้ อุ้ยให้ให้ ให้ ให้เอาให้
ด้วย
ไม่
กล้วย
กล้วยชุบค่ะเชื่อแซ่บ
เมื่อแม่ถามชาวเมื่อแย่แย่อยู่
ๆได้อ่ะสามทีแล้วเนาะ อ่าเราไปอาจจะไปอ่ะ หนักงอกไปแท้
วายช่วยวายอยู่กัน
นั่นลูกละเชฟมือ
โอเคน้องวาย
เอาเออจะว่าโอ้ยเลยตอนนี้ อารมณ์กันอ่ะ ขึ้นมาจะเกี่ยวข่าวกินนี่อ่ะจะเฮ็ดเมื่อยหลาย
อย่าเลยดิเดี๋ยวละมาไอ้พี่
เอ้ย อ๋อ ชกงอ
เลยลูกกล้วยอุ้ย เฮ้ย มานั่งบ่ จะเอาเอาได้ เอากล้องนี้เอา
มากี่วัน
พันกับพันได้หวย
น้ำตะกร้าเช้าเอาเมื่อกี้ก่อน
เฮ้ยลุงตัวเมื่อเลย
เอาเมื่อไรบ้างเออ
แต่จะได้ตัวไม่
คำมาทันนะก็จะบอกอายุ
ดาเห็นนะถือเมื่อได้ปีนึง
ดี
ว่ามันชุบคนจะเอาแบบบ่ชุบ
เนี่ยกระดุมเนี่ย
เอาแบบบ่ชุบแบบแบบเพิ่มกิน
ป่ะ
เพื่อกระเพาะ
บอยเอาเรื่องว่า เดี๋ยวประเทศวีดื้องาม ประเทศวีดื้องาม
อันนี้ชุบเกินนี่น่ะเอาแบบ
สีแซ่บ อืม ผงนั้นตัวมาให้ง่ายบอก
หายแล้ว หายเรียบร้อยแล้วที่กินมาหาเล่าโมงบ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ย
ลืมเลย อันนี้มาไปในแพี่น้อง หิว อืมแล้วก็ แซ่บแซ่บ
อย่างก็เกี้ยมืดคำที่ว่าถึงง่ายอยู่
อันนี้คือกล้วยแม่น้องเปียวปลูกเองไว้พี่น้อง
หนาวก็หนาว
ภูมิใจที่สุดแซ่บคือคนปลูกเลย แซ่บขึ้นแซ่บคนปลูกเลยอ่ะ อืม
ถามหน้าเที่ยงแซ่บแซ่บ
ได้ชมเลยจะรวม
ฮะ
ส่งกันรวมตรงนี้
อืมดูเอาบ่
เป็นจ่อยลงเลย
ต้นกล้วย ต้นกล้วยมันจะมาเห็นต้นผักป่าตะกี้ได้มันมันหลายต้นมันเกิน ก็เลย รู้สึกว่าได้ได้เสียบเลยไหนได้เสียบได้เสียบผักป่าเลย แต่ว่าต้นมันใหญ่โพดก็เลยต้องเอาออกใหม่ โอ้ยสาวสุดดำเอ้ยแซ่บบ่ลูกเอาอีกบ่ ไอวะ
เดียวเดียวไปเดียวมาอยู่
ทำอยู่กล้วยวัดนี่ป้า วัดเรียน
แค่น่ะ
หัวเลย
บอกเอาอีกบ่มาเอามาชงป้า เอาเออ สาดนะเก็บไว้ดีๆนะพนัดนะ
แม่อยู่ไหน
แม่บ่เห็น
แม่อยู่ไหน
เอาแม่มาเลยแม่มาเลย
ย่านแม่เมื่อ
อืม
เนาะ กินได้จำนี่เลยแต่ผลไม้เอาซื้อมาปอกเลยกินได้เดียวจะแม่
ไอ้ป้าจะกล้าฆ่าว่าจะกินกล้วยบดหมากป้าจะเย็นตีทนหัว
กินไหมลูกกินไหมเฮ้ย
เพราะเป็นไปบ่ได้เลย
หนาวจำดูเอ้ยมันนี่คือหนาววะ
อืมเป็นไปได้ขอกินกล้วยประจำอ่ะ
เพิ่มมาหวานบ่เอ้ยเพิ่นเพิ่นนะนั่นบ่
อืม บอเพิ่มตาล
เพิ่นน้ำตาลบ่แน่
อืม เมื่อคืนนี่ไปงานมาเกิดน้องนนท์กา น้องๆเพิ่นก็ถามจากคุณดี เนี่ยคุณดีคือแมงเปลว
อ้วนเลยดิ
แมงเปลวมาจากอ้วนอยู่
เนาะหนาวเนาะ เดี๋ยวปักมุดปักมุดจะเกี่ยวเข่า เออจังมาใหม่เออจังมาใหม่
เจ้าเป็นเป็นเจ้าแม่
ไปแม่ไปเอาเกิบให้
ไอ้ไว้แม่เอ้ย
ไปไปเอาเกิบดีกันให้เกิบดีเลย
จับขึ้นนี่เห็นดู
อุ้มอุ้มหมูนี่เรื่องหนึ่งอุ้มหมูนี่เลยอ้า หน่อยคือจ่อยเห็น
อ๋อเนี่ยบอกกินข้าว
กินข้าวได้
อืม
ไม่ได้กินเลยแต่เช้าเช้าไข่มานี่แหละ กินเบิดอยู่บ่กล้วยนะ กินเบิดอยู่บ่
เนี่ยยางมันน่ะบ่ได้เอาเนี่ยมาซิกอ่ะ
ใส่หันแล้วรอบนึงมันไปแก้มันฮอด
เพื่อนชานกันตอนนี้ก็อยู่ในภาพแบบวิกฤตนิดนึง
กินยังไง
เอาบ่ได้ปัดบ่ได้กู ขึ้นมาแต่หน้ากะ เมื่อยเด้ เมื่อยก็จะนอนพักเลย ตอนเช้าก็ต้องไปส่งลูกแล้วก็มากับใส่เสื้อผ้าแขนยาวลงให้หน้าเลย
เอาแล้วเทมาแล้ว
บ่ได้พอได้เบิ่งหยัง
นี่นี่
รู้สึกได้แล้วมันนี่หนาวคัก
โอ้ยหนาวเย็น
เย็นคักมันนี่นะผมตรงๆเลย รู้สึกได้แล้ว
อืม
สุกขยาขยาเบิดนี่เย็น เนาะ ก็เฮ็ดแต่รับลมเนาะว่าเนาะมันก็เลยเย็นแน่
ตรงหน้าวะ
พระมีมาป่านอะไรแม่
ที่เห็นป้าจับมาอยู่กิน
ยังน่ะ แม่
ป้าปาดพูด
เออมีดอันนั้นก็ได้เกี้ยวก็ได้ค่ะ
ได้ยืนกับเจือตกเด้อ กับเจือเด้อตกเด้อแม่ไปเอาเกียวกัน
กัดไหนเกี้ยวได้กินอ่ะโคตรแฉะเลย ตะกี้ไปสิหาผ้าหามีด
แกมันเห็นยังแกเราบุกินนะลูก
อืมแซ่บเรากินกล้วยข้างต้น บอกพ่อได้ลูก
ค่าต้น
เออเฮ้อเฮ้อป้าพ่อเลย เฮ้อป้าพ่อได้เมื่อยเลย
บาทบอกเบิดเลยบอก
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้สาวพันเช้าลูก
อย่านะอย่าทำของฉันนะ
ตัวนี้ลูกตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ก็ได้กินแซ่บนี่นี่นี่
บ่บ่ให้กินน่ะ
เอาให้หนึ่งอันวันเอาเอาตัวเอาตัวชุกข้างหันหนึ่งบาท
บ่ให้กินกล้วยนะ
อ้าวเติมน้ำตาลเนี่ยอ้าว
กินได้หนึ่งมีถ้ามีแมงก็ไม่ได้กินได้นี่นะ
คนบอก ไม่ได้
บ้า คือว่าไอ้กินกล้วยมังหนึ่งตอนหนึ่งมันหยาดน้ำมือกันได้ไปกัดอันตัวครึ่งครึ่งปากกันนะดึกกิน ว้ายปานนั่นเลยนี่นี่วะ ไปไปมันแพงมันเอา ประกันคือกินโตกินปากตัวไรอ่ะ
โอ้
ต้นอ่ะพี่แน่แน่ตัวมันต้องแก้ได้ตัวไหนแก้ได้สิ้นเปลืองนี่เชื่อได้กระทิมได้กินมาเบิด
ยเรียบร้อย
สิ้นเปลือก
เออ
เปลืองนี่เชื่อ
มันกล้วยได้แซ่บตี โดนปูลงมาได้โดนป้าดอะโอ้สิได้เด้ว่ะ
เอ๊ะแยะแยะมันทำไม นี่มันนี่มันห้อยหมูไม่มาเต็มอยู่
เห็นว่าแล้วว่าเอามืออื่น <laughs> ตอนแรกว่ามืออื่นนะเจ้า เอาช่วยหน่อย
อย่าพาลูกอีด่าคำเพลง
เจ้าเลยเฮ็ดคือชื่อเจ้าล่ะ
คืออะไร
เว้ย
ที่ทิมนะลูกกล้วยหมากใหญ่ช่ำนะอย่าเฮ็ดไหม ที่ได้เลย
จักทำได้บ่เพิ่นมีกล้วยกินได้ <laughs> กล้วยสิเพื่อนจะชกค่าเครือ กี่เขาป่าเรามาขนกินดินข่าวแล้วว่าจึงตัดตะกี้มาได้
โอ้ยกันแก้บ่เป็นอุ๊ย
กันมาให้มันตื่นคนนี้ก่อน
ถืองามแต่ว่า
เออ
ได้เจ๊
ตึง ตึงหัก
นี่ดีแถว การนี่ไงที่ได้บ่มันดูได้บ่
เข่าปี
เกี่ยวข้าวจนว่าล่ำนี่ล่ำนี่ก็จนว่า
อันนี้ ถุงอะไรเนี่ยถุงปิ๊กนวดไหมเอาไปจูดใส่ผ้าแล้วก็หยอดลงไปเลย
หย่อนนะ
เออ หยอดใส่หูเกี่ยวใหม่มันถอน โอ้ยเนาะ เพื่อนเพื่อนหลังนี่บุมีมีดเนาะมีแต่เกี่ยว
เพื่อหามีได้ก็จะเมื่อยแล้ว
คนน้าพวกเพื่อนไทยโห เพื่อนครัวไปพอ เพื่อนครัวข่อยกับ ยังบ่เรียบร้อยอีหยังกันเลย
นี่แล้วซองบีละไรได้จะไฟไหม
อ๋อเด็กทอดแน่นอนเนาะว่างๆเนาะ
บ่ว่างก็ บ่ว่างครับ
ซ้ำนี่บ่เพิ่นข้าวเจ้าอันต้มเนาะ
จำนี่แหละ เออนี่จะกินแกงไว้ได้ค่ะ เก่งไม่บอกให้นะ บอกตัวตื่นเช้าหรือว่า กันมาเศร้าอยู่แล้วดูกันมาเศร้า
อย่าบอกให้เห็นหมุนหานะว่าได้หมุนหาเด้อสิเกี่ยวข้าว
กันไม่ได้หมุนเด้อ เนี่ย
<laughs> มีอยู่สองยอด
อืม
สองยอดที่พ่อบ่
เนี่ยงอนเลยเลย
เห็นอยู่
ฉันจ่ายไม่ออกว่ะ บ่ยังยังบ่ได้หดน้ำมัน
นี่ก็บ่ได้ได้เลย
กันเอาดินถมได้
เป็นโถมันเห็นยัง
นี่ครับนี่ ตัดลำมันออกได้มันนี่บอก
โอ้ยเนาะ เออฉันได้เพิ่นบาดด้วยเลย เฮ้ยเฮ้ย
ใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเกี่ยวจะไปเอาถูกด้วย
อันง่ายๆว่าเฮ็ดละ อย่าเลยปลายมันขึ้นมาหาข่อยเลย เกี่ยวข่าวยังว่าทันแล้วอยู่ ว้ายเนาะ อะไรอยากมาติดเพื่อนหนูมาเลย
อย่าแล้ว
โอ้ยยังมีเวลาถูอยู่นี่
ไปถูมันเห็นยัง ถูถูแล้วก็มาเหยียบนั่น
รู้เห็นยังกันน่ะ
เนาะ
ถูเพราะว่ามันงามในชั่วโมงหนึ่งวินาที
โอ้ ย วันนี้ อยากเอาบีนี่นะ บีนี่นะ บ่นะ
โอ้ยกัดสิขาดได้กะ ข้าวให้พี่น้องเลย ขามีอยู่หัว ยาเพิ่น เออ
เอาเก้าตัวนี้บ่ได้ เออจะบ่ได้
ออกให้งาม
เอาไปทางไหน เห็นที่ไหนเห็นที่ไหน
เขาเก่าจูนได้
เขาเก้ากันนะ
ยืม
นะ
ยืม
เขาก็ไม่ปีเลย
กินคือเมื่อเอา คือก็ว่าคือว่าว่าทานตัวบ่แล้วว่าคงกันเออ
กันก็ว่าอะไร
กันยังกินแล้วแล้ว
เดี๋ยวเลย
เออ
พอได้พอได้มาเป็นมืดนะ
โอ้ย ว่าได้ขึ้นเลย
กันได้มาใช่ได้ไง
เฮ้ยตีนรถกันมีปัญหาเลย
เป็นไง
ก็ไปจอดจังวะ
กันไปชงลูกกันเมื่อที่ท่านบ่
นี่เป็นยัง
มันค่าๆว่า มันมันแปรน่ะเมื่อเช้า
ไล่เลยเด้อเลยเด้อสวยงาม
อะไรเป็นเป
เมื่อเช้านี่กันเติมลมเลยนะ
เด้อ
เดี๋ยวมันนี่ดิ
อืมแล้วมันลมมันออกอีก
มันเหยียบน้ำ
เสียค่ายมัน
กันไล่เลยเด้อตัวนี้กันบ่ปาดเด้อ
มัน มันคอยปีดออกนะ
ป้าตัวนี้กันบ่ปาดเด้อ
สูบจนว่าเต้นลงๆวะจุดเจ็บประตูนั้นแข็ง
จ้า
เลย บัวป้าเทือนให้ป้าแน่นี่บอกมันแน่ขวดน้ำกองพูนอยู่ เอ้ย นี่เฮ้ยแข็งอยู่ เออสงสัยมันออกทางไหนล่ะ
นี่แล้วก็คือเป๋ได้เลย
ได้รถป้ากระแตกันมัน
เป๋ข้างหน้าเนาะ
บ่แข็งได้เลย เดี๋ยวแบบมื้ออื่นพุ่นบ่เนาะพอมากันจอดมื้อเช้านี่ก็แต่เช้าพุ่นนะ
คนมูนงแล้วตอนนี้นะ
อืม หรือว่าเพิ่นปิดสูงเพิ่นบ่ มื้อเช้านี่เพิ่นปิดสูงบ่ดีใด
เลยกันป่าเลยเรือบีนึง
คือบ่ปั่นบ่เด้อ
อ้าวเรือบีนึงอ่ะบีทุกนะ
อ๋อ
เนี่ยติ
กิน
ไปโอเคสนอให้พี่น้องเอ้ย เนี่ยขึ้นมาก็ได้กล้วยว่าจักเครือหนึงพอ ขึ้นมาติไปเมื่อยพ่อกล้วยสุกพอดีเลย กล้วยกล้วยสุกจากต้นกินแซ่บ
ก็จังได้ขึ้นเห็นเครือมันหักกมันหัก
อามอนดึงว่ะได้ยินป้าว่าอามอนดึง
เอาวันหนึ่งไม่น่าเอาจัง
อามอนดึง คนดึงกินกล้วยสุกขนาดมันหาพักว่ะ
กันย่างกันย่างขึ้นมาเลยกันว่าเฮ้ย ม้วนดึงบ่เขาเพิ่นห้ามนะบ่ตัว
มัวดึง
ม้วนดึงเอาม้วนดึง
ไป จะเป็นง่วยอย่างเงี้ย
ไปน่าหายบอกกูได้ละ
อ่าโอเคให้พี่น้องเนาะรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อเบิดสุขุสุขคน บ๊ายบาย